สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่กันในหัวข้อสรุปความรู้ที่ได้จากบัฟเฟตต์และก็ชาลีมังเกอร์นะครับในงานประชุมผู้ถือหุ้นล่าสุดนะครับซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วบริษัทของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีการขาดทุนเทียบจากปีที่แล้ว นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขามีการปรับพอร์ตค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ซึ่งผมคิดว่าเรานำมาเป็นประเด็นแล้วก็มาเรียนรู้ได้นะครับเพราะงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีคำพูดอยู่ช็อตหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือว่าการลงทุนในบริษัทใดบริษัทหนึ่งในระยะยาวเนี่ยเพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงๆเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยครับกับชาลีมังเกอร์เนี่ยมองว่าค่อนข้างยากนะครับ แนะนำให้ลงทุนใน ETF Index ดีกว่า สิ่งที่เขามีการตั้งคำถามแล้วยกตัวอย่างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าอย่างนี้ อย่างบริษัทไม่ว่าจะเป็น Microsoft ก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็น Google หรือว่าจะเป็น Amazon น่ะบริษัทที่ใหญ่ๆ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ท่านก็ยกตัวอย่างว่าอีก 30 ปีข้างหน้าจะเหลือรอดอยู่กี่บริษัท นะครับ ซึ่งเขาก็ย้อนกลับไปเล่าก็ไปทวนนะครับ ว่าในอดีตเนี่ยนะครับ มันมีบริษัทที่ติด list ใหญ่ๆ ยุคหนึ่งนะผมจำปีไม่ได้ละของบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย ยุคนั้นนะครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยครับโอ้โหบริษัทชั้นนำใหญ่ๆของญี่ปุ่นเต็มเลย แต่เมื่อเวลาผ่านมา 20-30 ปีบริษัทที่เหลือรอดมาจริงๆน้อยมาก เช่นเดียวกันนะครับเขาก็ยกตัวอย่างย้อนไปอีกถึงปี 1900 อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณว่ายุคนั้นนะครับมีบริษัทที่ผลิตรถยนต์เนี่ย 2,000 บริษัท แล้วเมื่อเวลาผ่านไปอ่ะ 20 ปี 30 ปี เหลือบริษัทนั้นจริงๆอ่ะน้อยมาก อารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการที่คืออย่างนี้ครับเรารู้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เราไปดูเลยว่าเขามักจะลงทุน บริษัทเป็นตัวๆนั่นแหละ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เวลาเลือกถูกทีนึงได้ผลตอบแทนเยอะมาก พันเท่าหมื่นเท่าอะไรเงี้ยนะทำให้ผลตอบแทนเนี่ยมัน เยอะมากๆ แล้วก็ทำให้รวยขึ้นมา ซึ่ง วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยมันยากนะ มันยากแม้ถึงว่าสมัยเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ย Facebook Amazon เนี่ย ดูแล้วมันยิ่งใหญ่มากไม่น่าจะล้มหายตายจากไปได้อะแต่เมื่อเวลาผ่านไปอะ สุดท้ายมันก็เหลือน้อยลงจนได้อยู่ดีอะไรเงี้ยนะครับ เพราะงั้นท่านก็เลยแนะนำว่า เอาง่ายๆไหม ETF Index ไหมง่ายกว่าไหมอารมณ์ประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างที่ดีนะครับ อันนี้ผมก็ เราลองไปหาอ่านรายละเอียดก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าจับประเด็นความรู้มาดีกว่าสำหรับคนที่ ถ้าเอาตรงๆเลยสำหรับคนที่ด้วยความที่วัยของวอร์เรน บัฟเฟตต์ด้วยนะ จริงๆพอวอร์เรน บัฟเฟตต์อายุเยอะแล้วเนี่ย การใช้พวก ETF Index เป็นอะไรที่ง่าย เพราะว่าบริษัทไหนที่ล้มหายตายจากไปก็จะหลุดไปจาก Index ถูกไหมเขาก็คัดเลือกบริษัทที่ดีกว่าเข้ามาใส่ Index เพราะฉะนั้น Index อ่ะมันจะยังคงอยู่ แต่ว่าบริษัทอ่ะมันก็จะล้มหายตายจากไปแม้ถึงผลตอบแทนน้อยกว่า แต่ว่า โอกาสเลือกถูกอะโอกาสอยู่รอดมันสูงกว่า อารมณ์ประมาณนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่ก็ท่านก็เตือนแล้วกันอันที่2ก็คือว่าเมื่อพื้นฐานเปลี่ยนถึงแม้อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ราคาที่แย่แต่ก็ขายและไม่คิดจะกลับมาซื้อจริงๆแล้วมีการถามประเด็นหุ้นสายการบิน หุ้นเกี่ยวกับสายการบินที่วอร์เรน บัฟเฟตซื้อนะเสร็จแล้วก็ขายออกมาในสถานการณ์ที่แย่ก็ต้องบอกงี้พอวอร์เรน บัฟเฟตขายเสร็จแล้วราคาหุ้นสายการบินเนี่ยขึ้นเต็มเลย แต่ถาม วอร์เรน บัฟเฟตก็ไม่คิดว่าจะกลับไปซื้อนะเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเปลี่ยนไปเลย เขาคิดว่าไม่เหมือนเดิมนะก็เป็นสไตล์ที่หนักแน่นชัดเจนคือถ้าพื้นฐานเปลี่ยนต่อให้ราคาหุ้นตอบสนองดียังไงเนี่ยก็ไม่กลับไปซื้อ อีกอันนึงที่ผมคิดว่าเรียนรู้แล้วดีนะก็คือให้ความสำคัญกับกระแสเงินสดอะนะถึงแม้ว่าการเกิดโควิดเนี่ยจะทำให้บริษัทในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ ลดลงราคาลดลง sell เยอะมากเลยนะครับ แล้วถ้าเรานับเป็นจำนวนเงินน่ะวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็มีเงินสดในหน้าตักผมเข้าใจว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะแบบเยอะมากนะมีเดี๋ยวผมหาตัวเลขนิดหนึ่งผมเข้าใจว่าเป็นแสนล้านอ่ะ ซึ่งสามารถซื้อกิจการได้ไม่ยาก แต่ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยกลับมองว่า เงินสดเขาที่เหลือจริงๆอ่ะไม่ได้เยอะนะเขาเหลือประมาณ 15% ของมูลค่าบริษัทซึ่งเขาคิดว่าตอนนี้ก็ต่ำมากแล้วไอ้เงินสดเหลือ 15% อ่ะมันต้องมีเงินหมุนซึ่งไอ้ตรงนี้จริงๆผมใครที่เรียน Money Management น่ะหรือว่าใครที่เรียน Portfolio Management จะเข้าใจว่ายังไงคุณก็ต้องมีเงินสดไว้หมุนเวียนนะเราไม่ใช่ว่าซื้อไปหมดหน้าตักเพราะว่าในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเงินสดก็คือโอกาสถูกป่ะถ้าไม่มีเงินสดก็ไม่มีโอกาสเช่นเดียวกันนะ เราจะมีแต่เงินสด 100% ก็ไม่ได้เราก็ต้องมีหุ้นด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีหุ้นเราก็ไม่มีโอกาสเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันเป็นการ balance สมดุลนะซึ่งผมมีความรู้สึกว่าชอบคือวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องการบริหารความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ นะอีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงจากพอร์ตรวมเนี่ยนะสอดคล้องกับภาพรวมธุรกิจ คือมีคนถามว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ทำไมถึงขายหุ้นพวกธนาคารเยอะมากวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ชอบนะชอบหุ้นกลุ่มธนาคารนะแต่เขาก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมอ่ะคือเขา ซื้อหลายธนาคารใช่ป่ะถืออยู่หลายธนาคารแต่เขามองว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับ สถานการณ์ที่จะไปถือหุ้นการเงินเขาก็ตัดสินใจขายแล้วก็ซื้อขายหลายแบงก์แล้วก็ซื้อเพิ่มแบงก์เดียว แต่พอร์ตโดยรวมกลุ่มธนาคารลดลง และไม่ใช่แค่นั้นนะจริงๆจริงๆวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยพูดว่าจริงๆการที่เขาขายหุ้น Apple ออกไปบ้างเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นความผิดพลาด แต่โดยความเป็นจริงอ่ะ เขาใช้คำว่าอาจจะนะซึ่งตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าผิดพลาดหรือไม่ผิดพลาดแต่เรารู้ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยถือหุ้น Apple ค่อนข้างเยอะ แล้วแต่ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยชมในแบรนด์ที่แข็งแรง ของ Apple นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วก็บอกว่าจริงๆพอถือเยอะแล้วขายทำกำไรเป็นบางส่วนนะมันก็เรียกง่ายว่าปลอดภัยนั่นแหละเขาก็มีเงินกลับคืนมามากขึ้น คือหลายๆอย่างเขาไม่ได้มองว่ากำไรสูงสุดเพราะว่าพอขายไปแล้วราคามันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเขามองในมิติที่เขาไม่ได้ต้องการกำไรสูงสุดอ่ะเขาต้องการ balance สมดุลความเสี่ยงด้วยนึกออกใช่ไหม อันเนี้ยซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีและอีกอันนึงนะครับที่ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะครับตกผลึกจากการประชุมผู้ถือหุ้นอีกนะครับก็คือว่าให้ความสำคัญกับภาพระยะยาวมากกว่าระยะสั้นหลีกเลี่ยง ถ้าภาพระยะยาวไม่ใช่ถึงแม้ระยะสั้นจะดูดีนะครับท่านก็พูดหลายอย่างยกตัวอย่างเช่น หุ้น IPO น้องใหม่อ่ะที่เป็นเขาเรียกอะไร SPAC ที่เขาย่อกันก็คือว่าเราไม่ต้องระดมทุน อย่างที่มีข่าวเข้าใจถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็นหุ้นแก๊ปเนี่ยนะครับระดมทุนด้วยวิธีการนี้แทนคือไม่ได้เข้าตลาดหุ้นเพราะว่าถ้าเข้าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะมีมาตรฐานที่เข้มข้นกว่าว่าบริษัทจะต้องมีงบการเงินแบบนู้นแบบนี้กำไรมาเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยถึงจะเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นได้ แต่คราวนี้ก็มีการระดมทุนผ่านตรงนี้นะครับซึ่งเป็นการระดมทุนผ่านคือปัจจุบันเนี่ยไอตัว SPAC ตัวเนี้ยเป็นการคล้ายๆว่าเสนอขายให้กับ คือใครอยากจะขายกิจการก็ไปติดต่อ นี่แล้วกันนะ SPAC แล้วกันนะผมเรียกย่อๆเนี่ยซึ่ง SPAC เนี่ยเขาก็จะมีพวกคนดังๆอ่ะคนรวยๆเนี่ยที่มีเงินเนี่ยเอามาไว้แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะต้องซื้อกิจการซึ่งวอร์เรน บัฟเฟตต์ แสดงความคิดเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ย เขาคิดว่าพอดีว่า SPAC เนี่ยมีการตั้งกฎไว้ว่าเขาต้องซื้อคือเขาต้องเอาเงินเนี่ยซื้อกิจการภายใน2ปีซึ่งเขาบอกว่าบางครั้งอ่ะ บริษัทที่ดีอาจจะไม่มีเข้ามาเลยใน2ปีนี้ก็ได้เสร็จแล้วเนี่ยด้วยเงื่อนไขที่ถูกบังคับให้ซื้อทุกๆ2ปีเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะซื้อบริษัทที่ไม่ได้คู่ควรจริงๆหรือไม่ได้ดีจริงๆซื้อเพราะว่าถึงเงื่อนไขเวลาอารมณ์ประมาณเนี้ยนะซึ่งมันก็เป็นความเสี่ยงอีกประเภทหนึ่งงั้นอย่างเงี้ยก็เป็นการมองไปที่ความเสี่ยงถูกไหม ไม่ใช่แค่นั้นก็มองว่าอย่างแอป Robinhood ของต่างประเทศที่ ทำให้นักลงทุนรายบุคคลหรือว่ารายย่อยเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อขายหุ้นได้มากขึ้นโดยที่ไม่มีค่าคอมนู่นนี่นั่นเลยนะ ซึ่งก็มองว่าระยะสั้นเนี่ยไม่ดีเพราะคนเข้ามาเก็งกำไรอ่ะซึ่งมองระยะยาวแล้วเนี่ย มันเสี่ยงอารมณ์ประมาณนี้แหละซึ่ง ท่านก็จะเปรียบเทียบรุนแรงหน่อยมันจะกลายเป็นว่าบิดการลงทุนให้เป็นเหมือนกับการพนันอารมณ์ประมาณนี้นะก็พยายามจะเตือนนะครับ แล้วก็ อันสำคัญจริงๆแล้วผมพูดถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์แต่จริงๆแล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือจริงๆคือชาลีมังเกอร์นะซึ่งจริงๆแล้ว เป็นคู่หูกับวอร์เรน บัฟเฟตต์มายาวนานนะครับทำงานร่วมกันมา62ปีซึ่งก็มีคนถามแหละว่ามีความคิดเห็นต่างในเรื่องธนาคาร ไม่ตรงกันอะไรเงี้ยซึ่งวอร์เรนก็บอกว่าเฮ้ยเขาคิดเห็นต่างกันนะเป็นเรื่องปกติเลยใช่ไหมเขาเห็นต่างกันนะแต่เขาก็ไม่ได้โมโหกันไม่ได้ ก็ทำงานร่วมกันมาได้62ปีซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าใครเรียนเรื่องการลงทุนก็จะเข้าใจแล้วก็ใครจริงๆผมอ่ะคือจริงๆเสียดายว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่จะพูดถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์เยอะแต่จริงๆเรามีโอกาสได้อ่าน บทความหรือความรู้คนที่เล่าเรื่องของชาลีมังเกอร์จะ ผมว่าคุณจะชื่นชอบเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงอย่างถ้าผมจำไม่ผิดนานมากแล้วอะเวลาเขาหาอย่างเช่นวิธีการเลือกหุ้นถ้าเกิดว่าเราหาวิธีทำให้บริษัทนั้นเจ๊งไม่ได้เนี่ยก็ให้เราซื้อกิจการเขาเลยอะไรอารมณ์ประมาณนี้นะก็แสดงว่าเราวิเคราะห์เรื่องความเสี่ยงอะไรว่าเขาจะเจ๊งได้จากอะไรบ้างซึ่งเรามองแล้วเราไม่เห็นทางเจ๊งเขาอะเราก็ใช้วิธีการซื้อคราวนี้ รากฐานวิธีการคิดที่มันมาลงตัวเวลาเราอ่านวอร์เรน บัฟเฟตต์บางคนก็จะเจอว่าจริงๆแล้วเวลาวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยมาเจอกับชาลีมังเกอร์ก็ทำให้มีมิติมุมมองเนี่ยที่กว้างขึ้นมากกว่าอาจารย์เขา นะครับ ที่เขาเรียนมานะครับ เบนจามินเกแฮมนะครับซึ่งทำให้ เขาประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้นะครับซึ่งแม้ปัจจุบันเนี่ย และที่สำคัญที่ผมบอกว่าจริงๆแล้ววอร์เรนเนี่ยถ้า เราจะบอกว่าจริงรายงานประชุมผู้ถือหุ้นล่าสุดเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขากำไรจากการดำเนินงานเนี่ยนะครับ 7,000 ประมาณ 7,000 ล้านแหละเพิ่มขึ้น 20% จากปีที่แล้วแต่ว่ากำไรที่ทำได้ 7,600 ล้านเนี่ยมีกำไรจากการลงทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะ กำไรจากการลงทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ย 4,690 ล้าน เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยขาดทุน 30,700 ล้านใช่ไหมแสดงว่า กำไรเนี่ย 7,600 แต่ว่าขาดทุน เนี่ย นะครับจากปีที่แล้วเนี่ย 30,000 นึกออกไหมโดยมีการขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงเนี่ย โดยมีขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงถึง 55,600 ล้านเลยนะ เห็นไหม ก็คือเรียกง่ายโดยภาพรวมเนี่ย ก็ ยังขาดทุนอยู่ แต่ก็มีการปรับพอร์ตแก้ไขพอร์ต หลายๆคนก็จะมองว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย อาจจะล้าสมัยไปแล้วยกตัวอย่างเช่น เวลาอย่างถ้าอย่างมีคนถามว่าธุรกิจ โรงไฟฟ้าของวอร์เรน บัฟเฟตต์กับของจะสู้อีลอน มัสก์ที่ทำแบตเตอรี่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะก็มีคนถามนะ ก็วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ตอบว่าเอ้ยโรงไฟฟ้าของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย คือจ่ายไฟได้ต่อเนื่อง7วัน แต่ว่าแบตเตอรี่ของอีลอน มัสก์อ่ะ จ่ายไฟได้แค่หลักชั่วโมง อารมณ์ประมาณนี้ก็คือว่า ก็มีการมองพูดถึงภาพระยะยาวซึ่งตอบยากเหมือนกันแต่เราต้องยอมรับว่ายุคนี้เป็นยุคของ สินทรัพย์ดิจิทัลเป็นยุคของอีลอน มัสก์นะ ซึ่งประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะซึ่งเราก็ยอมรับว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยมา เป็นคน gen เก่าเพราะอายุ90แล้วใช่ไหมครับก็จะเกษียณแล้วผมไม่รู้ว่า90เท่าไหร่แล้วล่ะ แต่ก็ถือว่าปรับตัวได้ดีถ้าเทียบกับอายุนะ แล้วก็การตอบคำถามผู้ถือหุ้นเนี่ยยาวนานถึง3ชั่วโมงกว่า คือแล้วตอบได้ระดับเนี้ยถือว่าสติปัญญายังอยู่ค่อนข้างครบนะจริงๆก็ต้องชื่นชมนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะจริงๆผมเคยบอกว่าจริงๆแล้วบางครั้งอ่ะเราคือผมไม่อยากให้เอาผลตอบแทนเป็นที่ตั้ง100% เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆผมว่าแต่ละคนเลือกผลตอบแทนบนการยอมรับความเสี่ยงของตนเอง บางคนได้กำไรเยอะแต่บางคนเขาก็อาจจะยอมรับความเสี่ยงได้สูงเขาได้กำไรเยอะก็เหมาะสมกับตัวเขา แต่ว่า character ของวอร์เรน บัฟเฟตต์กับชาลีมังเกอร์อาจจะไม่ใช่ คือเขาอาจจะไม่ได้ยอมรับความเสี่ยงได้สูงขนาดนั้นก็ยอมเลือกรับผลตอบแทนบนสิ่งที่ตัวเองคิดว่าใช่ แล้วก็แม้ถึงอายุ มากแล้ว แต่ก็ คือยังพูดถึงยังมองอะไรที่มันแบบเป็นระยะยาวแม้ถึงอายุเยอะแล้วนะต้องยอมรับว่า90แล้วยังไม่รู้ว่าจะลงทุนไปนานเท่าไหร่แต่ยกตัวอย่างเคสบางเคสที่ว่าโอ้เดี๋ยวเนี่ยหุ้นตอนนี้ที่ถืออยู่ไปยกตัวอย่างอีก30ปีที่ดูเนี่ยอายุ90แล้วแต่ก็ยังไม่ละทิ้ง concept คือเป็นคนที่แม่นว่า หลักการสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆคืออะไรแล้วชัดเจน แล้วก็ยังทำอยู่บนหลักการนะแต่จะตอบว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์กับชาลีมันก็มีการปรับเปลี่ยนถูกไหมว่าอย่างที่บอกซื้อหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ว่าครับเพราะจริงๆอ่ะ ที่กำไรเยอะๆปีนี้ที่กำไรที่มาถ้าเราอ่านผลประกอบการที่แถลงจริงๆแล้วฟื้นตัวจากอะไรครับเข้าใจว่าฟื้นตัวจากธุรกิจ รถไฟขนส่งและพลังงานนะต้องบอกอย่างนี้ก่อน จริงๆธุรกิจพลังงานก็มานะก็ทำให้เขาได้กำไรบาง อย่างที่บอกนะครับหรือว่า Apple หรือหุ้น Apple อะไรเงี้ยก็ค่อยๆแตกลายมาเรื่อยๆนะครับก็ ถือว่าดีแล้วกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึง พอเราพูดถึง ความรู้ที่ได้รับไปแล้วนะครับก็แบบ shortcut ละคราวนี้เรามาพูดถึงเงินเฟ้อเราประเทศไทยชั้นหนึ่งอัปเดตตัวเลขเดือนเมษาเพิ่งประกาศออกมา ซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อเดือนเมษาเนี่ยน่าสนใจคือเราคุยกันว่า สินค้าโภคภัณฑ์โลกอ่ะมันปรับตัวเพิ่มขึ้นใช่ป่ะแล้วเราก็ลุ้นว่ามันจะมาถึงประเทศไทยไหมในที่สุดมันก็มาถึงประเทศไทยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ตัวเลขเงินเฟ้อตอนนี้นะครับถ้าเงินเฟ้อแบบดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปเลยนะ ก็คือ 3.41% ใช่ไหมเงินเฟ้อ 3.41% ที่เราผมเข้าใจว่าไม่เห็นมายาวนานประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ8ปีหรือเราประมาณนี้จำไม่เป๊ะนะไม่เป๊ะนะในข่าวจำไม่ได้ แต่ว่าเงินเฟ้อพื้นฐานจริงๆเนี่ยน้อยมากคือเงินเฟ้อพื้นฐานในแค่ 0.3% คำว่าเงินเฟ้อพื้นฐานคือเราตัดพวกอาหารสดตัดพวกพลังงานหรือตัดพวกพยายามจะตัดพวกสินค้าโภคภัณฑ์ที่ผันผวนออกไปอ่ะปรากฏจริงๆเงินเฟ้อพื้นฐานจริงน้อยมากนะ 0.3 แต่เราไปดูเลยนะว่า เงินเฟ้อมันเฟ้อจากสินค้าโภคภัณฑ์จริงๆยกตัวอย่างเช่น ดัชนีราคาผู้ผลิตเห็นไหม 5% อ่ะ เห็นไหม ดัชนีราคาวัสดุก่อสร้าง 8.4% เห็นไหมเราเห็นราคาหุ้นเหล็กแบบหุ้นพีคราคาน้ำมันอะไรเงี้ยเรียกง่ายๆว่า สินค้า commodity มา สุดท้ายแล้วเนี่ย เงินเฟ้อเนี่ย ก็มานะครับสุดท้ายเงินเฟ้อก็มานะครับก็ ค่อยๆมาแหละ แล้วก็ผมก็คิดว่าก็คงจะมาเรื่อยๆแต่เดี๋ยวต้องไปดูว่า แต่ละคนจะแก้ปัญหายังไงอย่างที่บอกนะครับว่าสถานการณ์ในโลกการลงทุนมันยังเป็นการตอบโต้กันเหมือนกับการเล่นเทนนิสไม่ใช่เหมือนกับการเล่นกอล์ฟเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไง เราต้องลุ้นว่าจะมีมาตรการอะไรแก้ไขแต่สิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดอีกสักนิดหนึ่งก็จริงๆก็ค่อนข้างกังวลบอกว่าเนี่ยถ้าเฟดยังพิมพ์เงิน QE แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจะถึงหายนะนะ นะครับ ส่วนสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยจริงๆแล้ววอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ไม่อยากแสดงความคิดเห็นเพราะว่าเดี๋ยวคนจะโกรธแค้นเขาอะไรเงี้ย นะครับเพราะ ว่าเราก็รู้ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้สนับสนุน บิตคอยน์เท่าไหร่นะครับอ่ะ คราวนี้ในสิ่งที่เราจะต้องเตือนกันก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเราพูดถึงพุทธิแล้วที่เราพูดถึงจริงๆแล้ว สินทรัพย์ที่เราควรจะป้องกันความเสี่ยงดีกว่าจริงๆถ้าเราพูดถึงเงินเฟ้อเงินบาทไทยก็อาจจะด้อยค่าได้นะซึ่งหลักการป้องกันความเสี่ยงก็3อย่างคล้ายๆกับสกุลเงินดอลลาร์หนึ่งก็คือพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อนะครับซึ่งในประเทศไทยก็จะมีพวกกองทุนของกรุงไทยสักอันหนึ่ง ผมจำชื่อตัวย่อไม่ได้แหละแต่ว่าผมก็ มีถือครองอยู่บ้างนะครับเพราะว่า เสี่ยงต่ำสุดก็คือว่าถ้าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยขึ้นอิงเงินเฟ้ออารมณ์ประมาณนี้แต่อย่างที่บอกไอ้ตัวเนี้ย ความเสี่ยงต่ำสุดเพราะเงินต้นคงไม่หายหรอกแถมได้ดอกเบี้ยด้วยปัญหามันก็คือว่า ความคุ้มครองมันต่ำอย่างนี้ อันที่2ก็คือการถือทองคำอย่างที่บอกถือทองคำเนี่ยนะครับก็จะเสี่ยงสูงกว่าพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อ อัตราผลตอบแทนก็จะสูงกว่าพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อหมายความว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อจริงหรือว่าเกิดวิกฤตจริงเนี่ยราคาทองคำก็ยังดีดขึ้นจริงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าราคาทองคำก็ดีดขึ้น นะครับแต่ก็จะไม่ดีดขึ้นเหมือนอาจจะไม่เท่ากับสมัยก่อนเพราะปัจจุบันมีการกระจายความเสี่ยงเนี่ยไปที่สินทรัพย์ดิจิทัลด้วยเพราะงั้นในการป้องกันความเสี่ยงเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่3เลเวลเช่นเดียวกันมีเลเวลที่3ด้วยก็คือมีสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเช่น Bitcoin ก็ดี Ethereum ก็ดีอะไรพวกนี้ก็ดีนะครับแต่ว่าความเสี่ยงอันนี้ก็สูงสุดเหมือนกันหมายความว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ถ้าถามว่า เงินเฟ้อเนี่ยจะมีโอกาสเป็นศูนย์น้อยใช่ไหมครับทองคำก็มีโอกาสเป็นศูนย์น้อยแต่สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยบางชิ้นเนี่ยมีโอกาสเป็นศูนย์มากหน่อยคือมันผันผวนมากมันก็มีโอกาสเป็นศูนย์มากเรียกง่ายว่า high risk high return เพราะฉะนั้นโดยความเข้าใจผมจริงๆแล้วเราก็ กระจายป้องกันความเสี่ยงหนึ่งเลยคือการตามการยอมรับความเสี่ยงแต่ถ้าจะดีจริงๆแล้วแม้แต่การป้องกันความเสี่ยงก็ยังต้องกระจายหมายความว่าใช้เครื่องป้องกันความเสี่ยงหลากหลายชิ้น นะครับก็รักษาภาพรวมแบบคล้ายๆวอร์เรน บัฟเฟตต์มีเงินสดบ้างมีทองคำบ้างมีอะไรบ้างกระจายความเสี่ยงไว้นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องดีนะครับอ่ะ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับก็ ตอนนี้ นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ จะซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับผ่าน efingo ก็สามารถทำได้นะครับก็ใช้คำว่า efingo นะครับส่วนพอร์ตตัวอย่างตอนนี้นะครับที่เทรดอยู่ที่ efingo นะครับเราก็อย่างที่บอกครับซื้อไปแล้วก็ยังตั้งรอซื้ออยู่แต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันอัปเดตนิดนึงจริงๆราคาทองคำเนี่ยถ้าเราพูดถึงในกราฟรายวันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะเนี่ยเส้น trend line ตรงนี้ ซึ่งเราบอกว่าย่อ trend line รอบนี้เราต้องซื้อ นะครับแล้วเราก็ซื้อไปแล้วล่ะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ขายออกด้วยนะเพราะว่ามันยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่เราก็รอแล้วก็ถ้าเกิดว่าในภาพ week เนี่ยมีการย่อตัวรอบนี้สมมตินะครับจากทฤษฎีดาวเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาย่อตัว เสร็จแล้ว ย่อตัวลงไม่เกิด new low เนี่ยนะครับแล้วกลับตัวเป็น V shape อย่างเงี้ยนะครับ เขาจะกลายเป็นแนวโน้มขาขึ้นในกราฟ week ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันหมายความว่า เราอาจจะต้องซื้อตามระบบโควต้าทั้งหมดอะที่เราต้องซื้อรวบอะเราอาจจะต้องกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนที่เราคุยกันจริงๆเงินเฟ้อสหรัฐขึ้นละเงินเฟ้อประเทศไทยขึ้นละ สิ่งที่ตอนนี้ก็คือว่าจริงๆภาครัฐเนี่ยคงจะต้องหาวิธีแหละนะสำหรับสหรัฐนะในสกุลเงินดอลลาร์นะครับซึ่งจริงๆแล้ว eFinGo ปัจจุบันเนี่ยก็สามารถซื้อขายด้วย USDT ได้นะครับแต่ ตอนนี้ยังเป็นซื้อขายแบบ manual หมายความว่ายังไม่ได้ เมื่อทำการซื้อขายไปแล้วก็แจ้งเข้ามานะครับเดี๋ยวจะมีตัวระบบแอดมินทำให้นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีคนซื้อขาย eFinGo ด้วย USDT นะครับหรือว่าด้วยสินทรัพย์ดิจิตอลที่เป็น stable coin นะก็ยังซื้อขายได้นะครับสำหรับใครที่สนใจซื้อก็คือเรียกง่ายว่าเป็นการบริหารความเสี่ยงระหว่างสินทรัพย์ดิจิตอลกับทองคำแล้วกัน นะครับก็สามารถทำได้นะครับอ่ะ ตอนนี้ก็รออยู่นะสำหรับราคาทิศทางราคาทองคำอย่างที่บอกครับก็ภาพรายวันเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับภาพ week จริงๆเนี่ยก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นระดับหนึ่งแต่จริงๆถ้าจะ firm จริงๆให้ย่อรอบนี้แล้วไม่เกิด new low แล้วกลับตัวขึ้นอีกทีจะเป็นขาขึ้นนะครับ ส่วนทิศทาง SET Index โอ้โหสุดๆจริงๆวันนี้นะ ต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงเซ็ต50ก่อน คือเซ็ต50เนี่ย จริงๆแล้วสุดท้ายนะครับก็ปิดหลุด เนี่ยหลุดกรอบ sideway ด้วยกลายเป็น กลับมาอยู่ในแนวโน้มขาลงเฉยเลย นะครับหลังจากที่พยายามจะ break downtrend line ขึ้นไปแล้ว แต่สุดท้ายก็มาเบรกกรอบล่างอีกเนี่ยปิดต่ำกรอบสำหรับเซ็ต50นะ เลยทำให้กลายเป็นมองแนวโน้มขาลงอีกแล้วสำหรับเซ็ต50แล้วอย่างที่บอกนะ fund flow ก็ เดี๋ยวดูข่าวสักนิดนึงนะครับ ต่างชาติก็ขายอีกหมื่น โอ้ย ต่างชาติขาย 10,475 ล้านหลักทรัพย์ขาย 2,000 ล้านสถาบันขาย600 ล้านนักลงทุนภายในประเทศ ซื้อ 13,000 ล้านนะครับก็ สูตรเดิมนะครับก็ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกก็เข้าใจได้ว่าต่างชาติก็ใช้สูตรนี้แหละ นะครับก็คือสูตรทยอย ปล่อยขายนะครับ ก็อย่างที่บอกความเสี่ยงตอนนี้ที่กังวลก็คือว่าต่างชาติกับสถาบันก็ ทยอยระบายของเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้นักลงทุนภายในประเทศก็รับของค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยเป็นห่วง นะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ สถานการณ์ fund flow ไม่ค่อย support เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ต่างชาติขายเนี่ย หลุด low เดิมที่เคยตั้งแต่ดันเซ็ตขึ้นมาตั้งแต่ เดือน 11 ปี 63 แล้วนะครับตอนนี้ยอดขายสุทธิเนี่ยต่ำกว่าเดิมแล้วยอดสะสมเนาะก็แสดงว่าตอนนี้เขาขายออกมามากกว่าซื้อแล้วนะครับ โดยที่เซ็ตยังอยู่สูงกว่าเดิมเนาะเซ็ตยังอยู่สูงกว่าวันที่ 11สูงกว่าวันที่ 6 เดือน 11 ปี 63 นะครับก็เตือนภัยอย่างที่บอกนะ fund flow ก็ระบายออกเรื่อยๆนะครับ อ่ะสถานการณ์ความเสี่ยงก็สูงขึ้นอย่างที่บอกครับ เราไม่สามารถที่จะ คาดการณ์อนาคตได้ทุกอย่างนะครับมันถึงได้มีการกระจายความเสี่ยงการที่เรากระจายความเสี่ยงไว้เพราะว่าเราไม่รู้เมื่อเราไม่มีทางรู้ว่าเหตุการณ์ไหนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่วิกฤตเนี่ยถ้าเรารู้ว่ามันจะเกิดวิกฤตสิ่งนั้นไม่เรียกว่าวิกฤตแล้วถูกไหมวิกฤตคือสิ่งที่เราไม่รู้ตัวแล้วมันเกิดเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติเนี่ยการกระจายความเสี่ยงจึงเป็นการป้องกันล่วงหน้าโดยที่เราไม่รู้หรอกครับว่า มันจะเกิดเมื่อไหร่แต่เราป้องกันในสัดส่วนที่เราคิดว่าเรารับได้ป้องกันมากป้องกันน้อยป้องกันดีกว่าไม่ป้องกันเลย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะจากประสบการณ์นะครับก็แชร์เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ยังไงผมขอบคุณพวกเรามากนะครับและเดี๋ยวใครมีคำถามก็ถามได้นะครับสิ่งใดที่ผมตอบได้จะตอบให้แต่ถ้าตอบไม่ได้ขออภัยด้วยและเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะครับวันศุกร์นะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ